ช่วงคู่ของ พยัคฆ์ศรีแสงกับพยัคฆ์ขอคนเสร็จแล้วก็จะเป็นคู่พิธีการเลย
อ่า
ต้อมศักดิ์ต้นตระกูล
ครับผม
อีกสามคู่ อีกสามคู่
อ่ะเรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณครับทีมงานโปรโมเตอร์วันที่สามกุมภาพันธ์ โรงเรียนนาแกระเวพิบูลทีมงานสิทธิ์เสียปุ๊ครับตอนรับด้วยนะวันนี้มาดูมาชมบรรยากาศ มวยดีคุณภาพเออถือว่าไม่ไกลกัน พี่บูลกับตาลสุข ทีมงานโปรโมเตอร์วันที่สามกุมภาพันธ์ ได้ข่าวว่าโอ้มวยเปรียบได้ประมาณสามสิบกว่าคู่ โรงเรียนนาแกระเวพิบูลพี่น้องติดตาม หมดเวทีสามยก ขวัญขวัญลี่น้ำหวาน โอ้ต่อไปก็เตรียมนะ เอาสองยกไปสามยก ยกที่หนึ่งสามยกเท่านั้นคู่นี้ ขวัญลี่ขวัญลี่ของทีมงานป๋าฉิด น้ำเงินกับเพชรน้ำหวานทีมงานสิทธิ์พ่อเข้ม อ่า สามยกตอนนี้ยกที่หนึ่งครับพี่น้อง เชียร์เลยเชียร์เลย
เก่งด้วยกันทั้งคู่ครับ แม่เสียสมชายรายการมาขาวดีไม่บอกอาจารย์ สองมีนาครับศึกรวมพลคนศรีเมืองใหม่ครับ
โอ้อีกนานอีกนาน
อีกนานก็ไม่เป็นไรแจ้งให้ทราบหมวดมี
เอออ้าวมาดู
หมวดมีทัพฟ้า
โอ้ใครบ้างใครบ้าง
ผู้แข่งขันต่อจากสี
เออ
คู่เอกจัดใหญ่เลย พรพิทักษ์หมวดมีทัพฟ้ากับเพชรนรินทร์
โอ้แชมป์
นายแพทย์วีรชน
แชมป์ประเทศไทยนะเนี่ย
โอ้แชมป์เพชรนรินทร์และก็คู่รองกับเขียวมรกตสอการไฟฟ้าสายเพชรขวัญชัยตรวจหมีมวยไทย
เออ เออ
กาก้าลูกเพชรดอนโพกับเสาเอกตรวจหมีมวยไทย
โอ้
พร้อมมวยยี่สิบคู่ดูวันที่สองมีนา
มวยเก่าๆกลับมาหมดเลยกาก้าเนี่ย
กลับมาแล้วทนไม่ไหว
เออ
อยู่ไปผอมแห้งแรงน้อย
<laughs>
มาต่อยมวยเอารายได้อาจารย์ใส่กางเกงมวยมาตัวเดียวรับเงินเป็นหมื่น
เออเออ <laughs> เอาคู่ต่อไปก็เตรียมพร้อมนะครับ
ลูกหลานนักมวยเรา อย่าขึ้นนั่งบนทางเดินนะคะท่านผู้เกียรติของเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ครับ มังกรไฟกับเสือบาสนะครับคู่ต่อไป
รออยู่ครับอาจารย์ แล้วก็ไปที่แถลงนะครับเตรียมไปเลยกับฟ้าใสกรมวยไทย เตรียมไปเลยครับมีรางวัลพิเศษก็นำวัว เพชรสีแสงกับพยัคฆ์ขอโคนเตรียม
หลังจากนั้นก็คู่พิธีการนะคะ
ครับต้องสักต้นตระกูลเลย
แจ้งยอดกันเลยครับ
ใส่ไปเลยครับบนเวที
สองก็ยกสองพอลลี่เพชรน้ำหวาน
เหมือน
<laughs>
ยกสองครับ วันลี่แดง เพชรน้ำหวานน้ำเงินพี่เลี้ยงต้องลงจ้ะ พี่เลี้ยงต้องลงเชียร์ข้างล่างครับ
ลงลงลงไอ้เข็มไอ้เข็มไอ้เข็มลงไอ้เข็ม
เออ
ไอ้เข็มลงเลย อ่าเขาหยุดเบรกล่ะ
เอาติดพื้นกันทั้งสองฝั่งไม่งั้นกรรมการเบรกเกมนะอ่า
เออ ครับ อาจารย์จอยบอก แข็งด้วยอ่า เอาแล้วพี่
ยกสอง ขวัญลี่เพชรน้ำหวาน
ออกยก
รับเลยจ้า โอ้ยคือห่าวเธอเนาะโมโหนี่คอยก็ได้อยู่กับบ้านนี่นี่ <laughs> ห่าวขนาดนั้นอยู่กับบ้านนี่เนาะเออ
แม่
เดี๋ยวจะหน่อยกับผ้าแจ้งบุรีนี่อย่าห่าวนะเออ
อ้าว จักรแหลนกับฟ้าใสเตรียมเลยนะครับจักรแหลนกับฟ้าใสติดต่อรางวัลพิเศษเลย
ครับ
แล้วก็จะไปที่เพชรสีแสงกับพยัคฆ์คอโคนเตรียมเลยครับ เป็นคู่พิธีการต้อมศักดิ์กับต้นตระกูล
อ่า
หลังจากคู่ของเพชรสีแสงเพชรแสงสีนะครับ กับพยัคฆ์คอโคนจะเป็นต้อมศักดิ์ใช่ไหม
ครับ
ครับผมครับผม
จะเป็นคู่พิธีการค่ะ
ครับ
ตอนนี้เป็น ขวัญลี่กับเพชรน้ำหวานเนาะ
ครับ
คู่ต่อไป มังกรไฟเสือบาสใช่ไหม
ครับ
ครับ
เออ
แล้วก็จักรแหลน
ฟ้าใส
ฟ้าใส
แล้วก็เพชรแสงสีกับพยัคฆ์คอโคน
มัง
แล้วก็มาที่ต้อมศักดิ์กับต้นตระกูลเออ
ครับติดต่อรางวัลพิเศษเลยครับที่เอ่ยชื่อไปอย่าช้านะครับ
คร
ติดัต่อเลย
บ
เพื่อความรวดเร็วน้องจอยต้องกระชับให้ให้ได้เร็วที่สุด
อ่ากระชับหรือเร็วเนี่ยขึ้นอยู่ที่หัวหน้าคณะนักมวย
ครับก็ทุกคนมีส่วนร่วมครับ
แดงแดงลูกไม่ต้องสนใจ
อ่ะมาดูยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายของสองสาว
เออเออ
ขวัญลี่ถิ่นสยามมีใจแดงเพชรน้ำหวานสิทธิ์พ่อสีนวล
อ่ะ
เออ ให้กรรมการบอกก่อนโหลดว่าเตะสัตเตะไส้เด้อลูกเอ้ย
อ่า เอา
เออ
กอดได้เอากอดได้
มันเหลือเกิน
กอดได้กอดได้
ยกสุดท้ายจ้า วันนี้เพชรน้ำหวาน ทองนะครับแต่เป็นที่ประตู โอ้โห ยกสุดท้ายยกสุดท้าย คู่ต่อไปก็มาเตรียมมารอแล้วนะคู่ต่อไป มังกรไฟเสือวัดนะคู่ต่อไป เออ เอาเล่นไฟแห้งแห้งนะ เออ
อ่ะมาดูว่าขวัญลี่กับเพชรน้ำหวานใครจะได้รับการชูมือครับ ในการคุณนวัดครองครับจากอำนาจเจริญ
ครับ จ้า
คำตอบสุดท้ายครับ ขวัญลี่ถิ่นสยามมีชั
โอ้กลับมาภาคนี้
ย
อ่าดีใจกับป๋าชินด้วยนะ อ่า
มีมีเด่นนาทมมาด้วยนะเนี่ย
ครับ